วันนี้พี่นกจะพาไปตามหาบูธนกนางแอ่นในงาน โอท็อปซิตี้ ปี สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ อ่ะ ตามพี่นกมาเลย หลังจากที่เราเดินผ่านประตูมาแล้ว ให้เดินตรงไปเรื่อยๆ จนเจอเวทีการแสดง หลังจากนั้นให้มองไปทางซ้ายมือค่ะ
แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ ให้มองหาเสาเลขยี่สิบ
เราก็ค่อยๆเดินตามเสาเลข ยี่สิบ ไปเลยนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงกับทางเข้าห้องน้ำพอดี แล้วก็นี่ค่ะเสาเลข ยี่สิบ เดินตรงมาอีกนิดนึงก็จะเจอบูธพี่นกอยู่ตรงนี้ ปีนี้พี่นกก็ขนสินค้าเส้นหมี่เตี๊ยวตรานกนางแอ่นมาขายในราคาพิเศษ เฉพาะที่งานนี้เหมือนเดิม และยังมีสินค้าน้องใหม่ อูด้งเส้นแบน มาเปิดตัวขายในงานนี้เป็นงานแรกด้วย ยังไงก็อย่าลืมแวะมาช็อปที่บูธของพี่นกได้นะ บูธ เอส หกสิบ ย้ำกันอีกที เจอกันที่บูธ เอส หกสิบ นะทุกคน พี่นกจะยืนรอต้อนรับทุกคนอยู่ตรงนี้